อีกอาการหนึ่งค่ะที่ชาวสวนทุเรียนอย่างเราๆชอบกังวลแล้วก็ชอบที่จะหายารามาพ่นกันนะคะ นั่นก็คืออาการนี้เลยค่ะ ใบจุดสาหร่ายนะคะ และอาการนี้จะพบมากในใบแก่นะคะ แล้วก็โดยเฉพาะในต้นทุเรียนที่ยังไม่มีใบอ่อนแตกมามากพอนะคะ เพราะว่าใบทุเรียนนะคะ ชุดนี้เนี่ยยังไม่ได้ผลัดโดยต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นที่เคยไว้ลูกมา อาการนี้นะคะเป็นอาการปกติสำหรับต้นทุเรียนที่มีใบแขวนไว้นานไปนะคะ ซึ่งไม่ได้ผลัดออกนะคะ มันก็เลยมีอาการของใบแบบแก่ชราภาพนะคะ ถ้าใครเจออาการนี้นะคะ สามารถแก้ไขได้โดยการทำให้มีใบอ่อนออกมาเยอะๆนะคะ แล้วใบชุดนี้ก็จะผลัดแล้วก็ร่วงไปค่ะ แต่ถ้าใครไม่สบายใจอยากจะฉีดยาเชื้อรานะคะ ก็ฉีดได้ค่ะ สามารถใช้เฮกซาโคนาโซลบวกแมนโคเซบก็ได้นะคะ ยากลุ่มนี้จะเป็นยาที่ราคาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นสัมผัสพวก copper อย่างนี้ก็ได้ค่ะ